เจ้าหน้าที่ต้องเพิ่มการตรวจสอบรถยนต์และรถจักรยานยนต์ซึ่งถูกโจรกรรมอาจจะนำมาประกอบระเบิดเพื่อสร้างเหตุรุนแรงนะครับขณะที่เกิดเหตุลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยครูในอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสมีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนครับ เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยครูหน่วยเฉพาะกิจที่ สี่สิบห้า บนถนนในหมู่บ้านบ้านลูโบะลือทรงตำบลกาลิซาอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา ทำให้นายสมพรขาวสะอาดบาดเจ็บขณะนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลระแงะ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ ขณะที่เจ้าหน้าที่ได้กระจายกำลังเข้าตรวจค้นบ้านผู้ต้องสงสัยสองหลังในหมู่บ้านตือระตำบลปาเสมัสอำเภอสุไหงโกลกเพื่อติดตามผู้ก่อเหตุลอบวางระเบิดในพื้นที่ทำให้ทหารพรานแปดนายบาดเจ็บเล็กน้อยเมื่อคืนนี้แต่ไม่พบหลักฐานใดๆเจ้าหน้าที่เชื่อว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกับที่ลอบวางระเบิดทหารชุดรักษาความปลอดภัยครูหน่วยเฉพาะกิจจังหวัดนราธิวาสเมื่อปีที่แล้วทำให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสองนาย ขณะที่จังหวัดยะลาและปัตตานีเจ้าหน้าที่เพิ่มความเข้มงวดบริเวณด่านตรวจในเส้นทางเข้าเมืองและเส้นทางรอบนอกเพื่อป้องกันเหตุรุนแรงโดยเฉพาะการกวดขันรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่ถูกโจรกรรมมาประกอบระเบิดพร้อมตรวจสอบเอกสารประจำตัวของผู้ขับขี่อย่างละเอียดครับ